จะให้ดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ น้องๆโบสถ์เรา คำพยานนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นภาค2นะครับ เพราะว่าผมเคยเป็นคำพยานเมื่อครั้งที่แล้วเกี่ยวกับที่พระเจ้านำผมให้มาตีกลองนะครับ ที่ก็เท้าความนิดนึงคือเมื่อก่อน ตีกลองไม่เป็นเลย แต่ว่าได้ไปเป็นมือกลองของโรงเรียนทั้งที่ตีกลองไม่เป็นเลยนะฮะตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงได้เข้าไปได้ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งผมก็ไปซื้อกลองชุดมาโดยที่ผมไม่มีวง แล้วก็ตีกลองก็ไม่เป็นนะครับ ผมก็มานั่งดูกลองชุดของผมแล้วก็เกาหัวว่าผมซื้อมาทำไมนะครับ จน วันที่ผมได้มา เล่นกลองในทีมนมัสการที่โบสถ์เก่านะครับ ผมถึงเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมพระเจ้าถึงให้ผม ไปอยู่ชมรมดนตรีทั้งที่ตีกลองไม่เป็น แล้วก็อยากตีกลองเป็น ประมาณนั้นนะครับ จนผมมาเข้าใจเรื่องราวจนผมนั่งอยู่หลังกลองที่โบสถ์เก่า แล้วผมถึงเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมได้รับพระพรอย่างมากเลยนะครับ ที่ผมได้รับใช้พระเจ้า และผมก็ ตอบสนองในสิ่งที่พระเจ้าใส่ในหัวใจผม แล้วล่าสุดครับ เป็นภาค2ภาคต่อก็คือ พอผมรับพระพรแล้วนะครับ ผมก็ตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าให้กับผมโดยการเป็นท่อพระพรให้กับน้องกิมกับน้องโฮปนะครับ ตอนแรกได้ยินชื่อน้องโฮปเขา แนะนำผมว่าน้องโฮปผมแบบ โอ๊กโอ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเป็นโฮปภาษาใต้นะครับ <laughs> ใช่ไหมครับดังนั้นนั่งรถไปด้วยกันอยู่ๆน้องกิมก็ถามผมว่าพี่นายว่าอยากให้สอนตีกลองให้หน่อยนะฮะ เพราะว่าเขาเคยตีตอนม.ต้น แล้วก็อยากตีอีก แล้วก็ไม่มีใครสอนเขาในตอนนั้น แล้วก็ผมก็ตอบสนองเขาทันที ในสิ่งที่ผมมีอยู่ ในสิ่งที่ผมได้รับพระพรมาจากพระเจ้านะครับ ผมก็ตอบสนองโดยการเป็นท่อพระพรก็คือนัดน้องเขาเลยว่า มาสอนกลองกันนะครับ แล้วก็ อาจารย์เนี่ยบางทีก็ เหนื่อยบ้างขี้เกียจบ้าง แต่น้องนี่แบบทักมาตลอดเลยครับ พี่มาวันนี้ไหม <laughs> พี่มาวันนี้ไหมทุกวันเลยนะครับทำให้เราก็ขยันขึ้นมา ในการที่จะมาสอนน้องเขาก็อย่างภาพที่เห็นนะครับ น้องกิมก็ มีของประทานแล้วก็เขาก็ตีได้เลยนะครับ ฝึกอีกหน่อยนี้ตีดีกว่าอาจารย์อีกนะครับ ผมสอนไปผมก็ว่าน้องเขาตีโน้ตได้แล้วครับ ผมยังตีไม่ได้เลย ผมก็ตีไปตามเรื่อยเปื่อยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ น้องโฮปก็ พลอยเพื่อนมาไม่ใช่นะตามเพื่อน มาใช่ไหมครับ ตามเพื่อนมาแล้วก็ มาแล้วก็อ่ะไหนๆก็มาแล้วก็ลองฝึก กลายเป็นว่าน้องโฮปตีได้ครับ ตีได้ดีด้วยดีกว่าผมในตอนที่อยู่ชมรมดนตรีสากลอีกซะด้วยซ้ำไปครับ แล้วก็ถามน้องเขาทั้งสองคนนะครับ ได้ยินมาจากพี่เลี้ยงอะไรต่างๆ เนี่ย ทำให้น้องเขามีความสุข ในการที่ได้ฝึกได้เล่นดนตรีนมัสการนะครับ ผมก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าให้พี่น้องนะครับตอบสนอง ต่อ ในการเป็นบางทีเราอธิษฐานนะครับ ขอที่จะรับพระพรนะครับ แต่ว่าอยากจะให้เราอธิษฐานกันอย่างนี้นะครับ ว่าขอให้เราเป็นท่อพระพรครับ เพราะเรารับพระพรกันมาเยอะแล้วนะฮะ นึกถึงท่อน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ท่อน้ำเนี่ยเวลาน้ำวิ่งผ่านนะครับ ไม่มีวันเลยครับที่ท่อน้ำเนี่ยจะแห้งถูกไหมฮะ จะชุ่มชื้นอยู่ตลอด เพราะนั้นผมอยากจะหนุนใจนะครับ ด้วยข้อพระคัมภีร์นี้นะครับว่าของประทานอันดีล้ำเลิศในยากอบข้อ1ข้อที่17นะครับ ของประทานอันดีล้ำเลิศมาจากพระบิดาอันดวงสว่างทั้งหลายบนสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นให้เรา รับพระพรแล้วก็เป็นท่อพระพรต่อไปให้กับคนอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับคริสตจักรของเราขอบคุณพระเจ้าครับ
เป็นคำพยานที่หนุนน้ำใจเรามากๆเลยใช่ไหมคะ แค่หนึ่งสัปดาห์พี่น้องเราก็เห็นว่าเราเชื่อว่าเราจะมีทีมนมัสการที่เพิ่มขึ้นในทุกทีมนะคะ2-3 ทีมแล้วก็